สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนำพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นำพรก็ยินดีต้อนรับ FC สุผู้สุคนเข้าสู่ช่องน้อยๆของนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศช่วงบ่าย บรรยากาศอึมครึมอบอ้าว คล้ายๆกับฝนจะตกเนาะค่ะเนาะ เฮามาเข้าสู่โหมดคุยสบายสไตล์นำพร มื้อนี้นำพรสิมาเว้าเอาใจคุณสุภาพสตรีลูกผู้หญิงคือกันเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงเฮานะคะ เกิดมามีความสวย หลากหลาย หลากสไตล์ หลากมุมมอง แต่สรุปแล้วผู้หญิงทุกคนมีความสวยกันทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาจะดึงความสวยของเฮาออกมาให้โดดเด่นได้จั่งใด บ่แม่นว่าสวยแต่รูปลักษณ์ภายนอก แต่สติปัญญากลายเป็นผู้หญิงงี่เง่าในสายตาของเพศตรงข้าม หรือสายตาของคนอื่นนะคะ บ่เอา มื้อนี้เฮาจะมาเป็นผู้หญิงที่สวยครบทุกรสนะคะ สวยอย่างมีเสน่ห์ สวยอย่างมีคุณค่า สวยอย่างมีราคาแพง ในมุมมองคนสวย สาวสวยที่มีเสน่ห์ มีคุณค่า มีราคาแพงของนำพร ออกมาในรูปแบบพอสังเขปดังนี้นะคะ สวยและอารมณ์ดี สวยและมีอารมณ์ขันนะคะ มีจริตจะก้านของความเป็นผู้หญิงพองามนะคะ คือมีเสียงเล็กเสียงน้อยอ่อยบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่อยซะจนน่าเกลียด แต่เพียงแค่อ่อยนิดๆ ตามจริตจะก้านของลูกผู้หญิงนะคะ ข้อต่อมานะคะ FC คือเป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาด ฉลาดปราดเปรื่อง คุยได้ทุกเรื่อง คุยแล้วได้อรรถรส รู้ทุกเรื่องกับคู่สนทนานะคะ รู้ลึกรู้จริง คุยแล้วเกิดอรรถรส มีชีวิตชีวานะคะ เกิดการรีแลกซ์ คุยแล้วอยากคุยอีก อยากเชื่อมปฏิสัมพันธ์ต่อไปให้ยืดยาวนะคะ ข้อ 3 มีความเป็นธรรมชาติ ในตัวของตัวเอง มีไลฟ์สไตล์ตัวเอง มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่เป็นการเสแสร้งแกล้งทำปั้นหน้าเพื่อเรียกร้องจุดสนใจให้ฝ่ายตรงข้ามมาสนใจเรา แต่เอาความเป็นธรรมชาติของตัวเองออกมา ดูแล้วมันจะมีความน่ารัก มีเสน่ห์นะคะ FC นะคะ นอกจากสวยมีเสน่ห์แล้วยังไม่พอนะคะ เรายังมีสติค่ะ FC มีสติรู้จัก กาลเทศะ อันไหนควรไม่ควรรู้จักเก็บอารมณ์ไว้นะคะ เก็บความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ และต่อมานะคะ นอกจากรู้จักควบคุมอารมณ์มีสติปัญญาอันชาญฉลาดแล้ว เรายังสามารถสร้างงานสร้างเงินได้ด้วยตัวเอง หาเลี้ยงตัวเองได้ เราก็สามารถสร้างฐานะความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ คือมีสตังค์และมีเงินเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ ในกรณีที่เราเป็นผู้หญิงที่ครบทุกรสแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสามีก็ได้ หรือในกรณีที่ใครอยากจะเติมเต็มให้กับชีวิตตัวเอง เราก็สามารถเป็นผู้หญิงที่สวยเลือกได้ กลายเป็นผู้หญิงที่นักล่าและถูกล่าไปในตัว ทำไมกลายเป็นผู้หญิงที่นักล่า ไม่ใช่ว่าไล่ตะครุบผู้ชายนะคะ แต่เป็นผู้หญิงที่ล่าหาผู้ชายดีๆ เข้ามาใส่เติมเต็มในชีวิตเรา และเรากลายเป็นผู้หญิงสวยที่ถูกผู้ชายที่เป็นนักล่าอยากจะได้เราไปครอบครองเป็นเจ้าของ เพราะดูแล้วเราเป็นผู้หญิงสวยที่มีเสน่ห์และทรงคุณค่า อยากได้เป็นเจ้าของไปครอบครองของเพศตรงข้าม เป็นแรงดึงดูด เป็นแม่เหล็กที่ทำให้เพศตรงข้ามวิ่งเข้าหานะคะ นี่คือเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะ ในเมื่อเรากลายเป็นผู้หญิงที่สวยและเลือกได้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาสามี เลือกสิ่งดีๆ มาให้กับตัวเองได้นะคะ ตามหลักพุทธวจนะ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การที่เราจะเลือกคู่ครอง เราจะเลือกเอาคนแบบไหนนะคะ มาเสริมบุญเสริมบารมีให้ชีวิตของเราดีขึ้นและสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ หนึ่ง เลือกเอาคนที่มีศรัทธาเสมอกัน ศรัทธาเสมอกันคือหยัง คือมีความชอบ มีความเชื่อ มีความใช่ในสิ่งเดียวกัน หรือคล้ายคลึงกันนะคะ ข้อ 2 เลือกเอาคนที่มีศีลเสมอกัน FC ของนำพรอาจจะเคยได้ยินคำว่า โอ้ย อ้ายเอ้ย โอ้ย นางเอ้ย ถ้าเฮาศีลเสมอกัน เฮาคือสิได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนาะ ศีลเสมอกันก็คือ มีนิสัยใจคอ มีความประพฤติ มีมารยาท มีการวางตัว ในหมวดเดียวกัน อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน คล้ายๆ กัน มารยาทคือกัน ชอบคือกัน ไปวัดไปวาคือกัน ชอบท่องเที่ยวคือกัน ชอบไลฟ์สไตล์เดียวกัน นี่คือศีลเสมอกันนะคะ FC ต่อมานะคะ ข้อต่อมาคือมีจาคะเสมอกัน จาคะนะคะ FC ไม่ใช่ราคะ จาคะก็คือมีความที่แบบว่าเป็นอารมณ์ร่วม มีความห่วงหาอาทร มีความใส่ใจ มีไลฟ์สไตล์ พร้อมที่จะจุนเจือเกื้อกูล ร่วมทุกข์ร่วมสุข มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน ด้วยกัน เสียสละเวลาให้กันและกันไม่ว่าแต่เวลา แม้แต่ทรัพย์สินเงินทองพร้อมที่จะจุนเจือดูแล take care กันนะคะ นี่คือจาคะร่วมกัน ข้อสุดท้ายนะคะก็คือมีสติปัญญาที่เสมอกัน สติปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ว่ามีการศึกษาเท่ากันจบใบปริญญา มีใบปริญญา หลักฐานการศึกษา พอๆกันไม่ใช่ค่ะ สติปัญญาก็คือมีแนวคิดมีแง่คิดในหลักการและเหตุผลเดียวกัน ใบปริญญานั้นเป็นเพียงใบเบิกทางว่าท่านผ่านการศึกษาในหลักสูตรนั้นๆหรือในสาขาวิชานั้นในมหาวิทยาลัยนั้น เท่านั้นเองนะคะ ปัญญาก็คือแง่คิดและมุมมอง ไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันด้วยหลักการและเหตุผลเดียวกันนะคะ นี่คือ เกณฑ์ ของผู้หญิงที่ชาญฉลาด ใช้ในการเลือกคู่ครอง ไม่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันนะคะเขาก็มองในมุมเดียวกันกับเรานะคะ เราพึง ระลึกไว้เสมอว่านะคะ ผู้หญิงเรา ขอให้เป็นผู้หญิงที่ สวย อย่างมีคุณค่าสวยอย่างมีราคาสวยอย่างทรงเสน่ห์ สามารถที่จะเป็นแม่เหล็กเป็นแรงดึงดูดให้เพศตรงข้ามเข้ามา ให้ความสนใจและใส่ใจเราอยากได้เราไปเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยากได้เราไปครอบครองนะคะ FC ไม่ใช่สวยแบบงี่เง่าสวยแบบไร้สติปัญญาสวยแบบวีนเอาแต่อกแต่ใจ ผู้หญิงสวย กับผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มันต้องไปด้วยกันนะคะ จึงจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ สำหรับ EP นี้นำพรคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเกิดประโยชน์และให้แง่คิดและมุมมองให้กับสุภาพสตรีของเรานะคะ ให้มองเห็นคุณค่าตัวเอง ให้รักตัวเองให้มากๆ อย่าลืมนะว่าก่อนที่ท่านจะเลือกใครมาเติมเต็มในชีวิตเรา เราต้องให้คุณค่าตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองก่อนอันดับแรก ในเมื่อเราให้คุณค่ากับเราแล้ว คนอื่นก็จะต้องให้ค่ากับเรานะคะ นำพรฝากให้กับ FC ทุกคนนะคะ ให้มุมมอง ให้แง่คิดกับตัวเองดีๆ นำพรคิดว่าน่าจะเป็นวิทยาทานนะคะให้มุมมองให้กับ FC นะคะ ถ้าหาก EP นี้นะคะ ถูกอกถูกใจ กับ FC ที่เขามารับชม EP นี้ ก็อย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจให้กันกับ นำพร ภัทราในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปนะคะ ฝาก FC อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้ EP สวยอย่างมีเสน่ห์ สวยอย่างมีคุณค่า นำพรฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขออวยพรให้ FC สุผู้สุคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่เข้มแข็งนะคะ สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนกันเด้อค่ะ FC สุผู้สุคน สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ FC สุผู้สุคน